สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้มาพบกับครูพี่จิ๋มครูพี่สุและครูพี่ต้านะคะ กับกิจกรรมเสริมประสบการณ์ และในสัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้เรื่องนานาสัตว์โลกค่ะ ที่เราจะเริ่มเรียนกันนะคะ คุณครูมีคำกลอนสัตว์โลกน่ารัก มาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เดี๋ยวเราอ่านไปพร้อมๆกันเลยนะคะ 1 2 3 คำคล้องจอง สัตว์โลกน่ารัก สิงโตน่ารัก ร้องทักกระต่ายป่า หมีน้อยเริงร่า เจ้าม้าดีใจ ลิงจ๋อแสนซน พูดปนหัวเราะไก่ แมวเหมียวสดใส ช้างใหญ่ใจดี เดี๋ยวเรามาท่องพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆ คำคล้องจอง สัตว์โลกน่ารัก สิงโตน่ารัก ร้องทักกระต่ายป่า หมีน้อยเริงร่า เจ้าม้าดีใจ ลิงจ๋อแสนซน พูดปนหัวเราะไก่ แมวเหมียวสดใส ช้างใหญ่ใจดีเด็กๆ ต่อไปเราจะมารู้จักกับสัตว์ชนิดต่างๆกันนะคะ สัตว์ที่เด็กๆรู้จักก็จะมีดังต่อไปนี้นะคะ สัตว์เลี้ยงค่ะ สัตว์เลี้ยงที่อาศัยอยู่ในบ้านคน ก็จะมีแมว มีสุนัขนะคะ อาหารของมันก็จะเป็นอาหารเม็ดหรือข้าวนะคะ ต่อไปก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงอีกเช่นเดียวกันค่ะ แต่อาศัยอยู่ในฟาร์มนะคะ ก็จะมีไก่ค่ะ ไก่จะกินข้าวเปลือกหรือข้าวสุกนะคะ แล้วก็มีหมูค่ะ หมูก็จะมีอาหารหมูนะคะ ส่วนสัตว์เลี้ยงอีกประเภทหนึ่งก็คืออาศัยอยู่ในฟาร์มเช่นเดียวกันค่ะ ก็จะมีงัว งัวก็จะกินหญ้านะคะ แล้วก็มีควายค่ะ ซึ่งกินอาหารชนิดเดียวกับงัวเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะก็จะเป็นสัตว์น้ำค่ะ มีเต่า หมึกนะคะ หมึกต่างๆนะคะ อาหารของหมึกก็จะเป็นปลาที่เล็กกว่านะคะ ต่อไปสัตว์น้ำที่รู้จักกันดีเลยค่ะ คือปลา ม้าน้ำ แมงกะพรุน สัตว์เหล่านี้จะกิน ปลาเล็ก กุ้ง สาหร่าย และแพลงก์ตอนนะคะ แล้วก็ยังมีปลาปักเป้านะคะ กุ้ง แล้วก็ปูค่ะ สัตว์เหล่านี้นะคะ จะกินลูกปลากุ้ง แล้วก็สาหร่ายเป็นอาหารนะคะ ต่อไปนะคะเป็นสัตว์บกค่ะ สัตว์บกนี่ก็คือสิงโตค่ะ เสือ แล้วก็จระเข้ค่ะ อาศัยอยู่ในป่ากินเนื้อเป็นอาหารนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นช้างค่ะ ลิงค่ะ แล้วก็ม้าลายค่ะเด็กๆ สัตว์พวกนี้อาศัยอยู่ในป่าเหมือนกันค่ะ แต่กินพืชกับผลไม้เป็นอาหารนะคะ ต่อไปจะเป็นสัตว์บกอีกเช่นเดียวกันค่ะ เด็กๆก็คือจิงโจ้ ยีราฟ แล้วก็แรดค่ะ อาศัยอยู่ในป่าเหมือนกัน กินพืชและผลไม้เหมือนกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นสัตว์ปีกค่ะเด็กๆ ไก่นั่นเองค่ะ แล้วก็เป็ดค่ะ อาหารนะคะ ก็จะกินข้าวเปลือกนะคะ ต่อไปค่ะ จะเป็นสัตว์ปีกอีกเช่นเดียวกันค่ะ ก็คือนกนะคะ อีกา อาหารของพวกเขาก็คือผลไม้นั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปจะเป็นสัตว์ปีกอีกแล้วค่ะเด็กๆ ก็คือผีเสื้อ ผึ้งนะคะ แล้วก็แมลงเต่าทองค่ะ อาหารก็จะเป็นเกสรดอกไม้นะคะ น้ำหวานจากดอกไม้นั่นเองค่ะ ค่ะเด็กๆ การป้องกันอันตรายจากสัตว์นะคะ ก็จะมีวิธีการป้องกันดังนี้นะคะ ก็คือเราจะต้องใส่บูทใส่ถุงมือกางเกงขายาว เสื้อแขนยาว แล้วก็มีไม้ตียุง แล้วก็มีที่ฉีดแมลงนะคะ ประโยชน์นะคะของสัตว์ ประโยชน์ของสัตว์เอาไว้ทำอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เอาไว้ทำอาหาร เอาไว้เป็นเพื่อนเล่นกับเรา เอาไว้ช่วยทำงานนะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นความมีเมตตาต่อสัตว์ เมื่อเด็กๆเลี้ยงสัตว์แล้วนะคะ เด็กๆต้องมีการช่วยเหลือสัตว์ ให้ความรักนะคะ ให้อาหาร แล้วก็ที่สำคัญเราต้องไม่รังแกสัตว์ด้วยนะคะเด็กๆ เด็กๆ วันนี้เด็กๆ ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับนานาสัตว์โลกกันไปแล้วนะคะ เด็กๆ ได้รู้จักเกี่ยวกับสัตว์ชนิดต่างๆ มากมายเลยค่ะ อย่าลืมทบทวนกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ และอย่าลืมชวนคุณพ่อคุณแม่ท่องคำคล้องจองเกี่ยวกับสัตว์โลกน่ารักกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูพี่ฉิม คุณครูพี่สุ และคุณครูพี่ต้า ต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย